อ่ะ มาดูผลิตภัณฑ์นะครับสินค้าโอท็อปนะครับของฝากที่นี่นะครับ นี่ผลิตภัณฑ์จากนะฮะ นี่ครับชาอูหลงนะดั้งเดิมนะฮะ นี่สวยงามจริงนะฮะ FC นี่ สับปะรดนะจากไร่สดๆนะฮะตั้งไว้อยู่นะนี่ ย่อ ลีโอโซเด็ก โอ้โหสุดยอดแบบนี้ไม่เคยเห็นแบบเป็นขวดมี โอ้โห นี่ โอ้โหเยี่ยมเนี่ยคือเขาจะมีลักษณะนะฮะนี่กิจกรรมบอลลูนด้วยนะครับที่นี่นะครับ นี่ วิวที่สวยนะฮะ ก็จะมีซอสพริกนะฮะที่ให้ ทดลองใช้งานกันอยู่นะ นี่ เย้ ชิมได้ไหม นี่ ป๊อปคอร์นก็มีเยอะแยะนะ ก็สามารถมาจ่ายที่แคชเชียร์ตรงนี้นะ ก็สามารถนี่ นะซื้อเสื้อไปได้เลยนะนี่ กิจกรรมนะฮะ บุรีรัมย์ นะ บุรีรัมย์ FC นะฮะ FC นี่ เสื้อบุรีรัมย์นะ นี่ฮะสวยงามเนี่ย ของแท้เลยนะครับ FC นี่ จากไร่นะฮะสกัดจากไร่ในร้านกาแฟตรงนี้ จากสิงห์ปาร์คนะฮะ โอ้โหเยี่ยมมากนะกับตื่นตาตื่นใจนะกับ สิงห์ปาร์คนะ เอาละครับเมื่อกี้ไปดูนะครับของฝากนะฮะ ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากเลยนะ FC จาก สิงห์ปาร์คนะฮะ สุดยอดกับการที่มาดูในฟาร์มครับ 8,000 กว่าไร่ปลูกไร่ชาปลูกนู่นปลูกนี่ครับปลูก ผักออร์แกนิกนะครับเยอะแยะเลยนะอยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่เชียงรายนะ ขอบคุณครับ เรามีเช็คอินนะฮะ สวยงามเยอะแยะดอกไม้พันธุ์นานาพันธุ์นะฮะขอบคุณครับ